ครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ รอบแปดทีม เกมเริ่มนะครับสีขาวลำเพยเอฟซีครึ่งแรกนำอยู่ครับมาเกือบไป เอาตรงนี้ เอาด้านหลัง หมายเลขสิบเก้า โอ้โหทักทายไปก่อนแล้วครับ ชอบหยอด ผ่านกองหลังชอบหยอดมงเคี้ยวไป เอาบอลลงไม่อยู่ครับลูกนี้ หมายเลขเก้าสิบเก้าชอบหยอดกฤษณาสีทองครับ ครับมงคลจันเรืองทุ่มเข้าไปยิงทันทีครับ ประตูปัดแม่ลูกนี้เกือบ คุณากรศรีเทพเปิดโอ้โหไกลครับลูกนี้ ไปแล้วครับชอบหยอด ไม่ผ่านกองหลังเอาบอลลงได้ครับลูกนี้ สุทินพลาพลลำเพยเอฟซี หมายเลขเก้ามงคลจันเรืองครับ เดินหลังไว้มาที่มงคลจันเรืองอีกทีนึง โอ้โหวันนี้ไม่เห็นนายกฉลวยมา <laughs> อ่า อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาคิริตแม่มาให้กำลังใจนักกีฬาด้วย บอกโอ้โหยิงแทงข้อนะครับเกือบเข้ากรอบเลยครับ
ไอ้โอ๊ต มึงเล่นบอลกันเฉิงฉายพื้นที่ไทยกับพื้น
ควายรู้ว่า
เล่นกันอะไร ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเตะบอลนะตาย
ลำเพยเอฟซีเตะมุมครับ
เล่นกับพื้นไอ้โอ๊ต
หมายเลขเก้ามงคลจันเรืองครับ
หนาวนี่มันโยนได้ยังไง
มงคลเปิดลูกนี้ขึ้นไป เอาลูกนี้ ชอบยอดเกี่ยวบอลลงได้ครับ ไม่ผ่านคุณากรศรีเทพครับ เห็นทีมอื่นเขาหน้าตาดีแล้วเตะไปทักทาย
ไปใจ นำไปแล้วด้วยสกัด
ยังนั้นอยู่ครับสีขาว
บอลมีอะไรเขาไม่มีอะไรจ่ายต่อเล่นลิง เล่นโวยตามเขา
นักบอลต้องวิ่งไปเก็บเอง นิมิสีแดงครับตามอยู่ศูนย์ต่อหนึ่ง หนองหลวงเอสีเขียวครับ ฟุตบอลหญิง จบจากฟุตบอลหญิงคู่นี้อย่าลืมนะครับคู่ต่อไปเตรียมตัวร่วมสายพัฒนาพบศิษย์เก่าหนองหลวงครับ
พด มันเล่นมันนี้เลย ตุ้งปิ้ง
ฝั่งนี้สีขาวลำเพยเอฟซียังนำอยู่ครับ
มีปิดเปิดด้วยเนอะหลังคา
ก่อนจะมุงหลังคาเอาเอาข้าวกล่องมากล่องก่อน
นี่เฮ้ย สั่งนานแล้ว
เออ
เดี๋ยวโมโหหิวก็บอกงี้
เดี๋ยวกล่องข้าวน้อยข้าหมดยกเล้านะ
นน กินพรุ่งนี้ข้าวอ่ะเขาไม่ได้กินวันนี้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้าให้สั่งนานแล้วแม่ค้า
เออต้องติดตามผลงานหน่อย
จะขายหรือไม่ขาย
<laughs> ยังนำอยู่ครับสีขาวสิบห้าปี สิบห้าปีคู่ต่อไป พี่ไกร พบกับทุ่งรวงทอง
เป็นช่างยักษ์ ทั้งนั้นแหละ
สิบเก้า
ต้มเก่งตุ้มเก่ง
ชอบหยอดครับแม่
บอลบอลมันเป็นต้องพื้น
เก้าในกฤษณาสีทอง ได้บอลทาง จักริดพลอาชาเข้ากลางมา ให้กับวิริยุทธ์สีทอง ไม่รู้เป็นอะไรกับนายกฉลวยสีทองครับ
ปั๊บ
ต่อ
ลูกชาย
ง่ายๆบอกกันเล่น
อ๋อลูกชาย
บอล
อ่า
ไม่มีอะไรเลยต่อกันมา
อย่าลืมนะ
รวมกันเงี้ยมีอบจกับหนองหลวง
นายกฉลวย รายการนี้ถ่ายบันทึกลง YouTube ด้วยนะเนี่ย พิมพ์เข้า เข้า Google พิมพ์คำว่าฟุตบอลบึงมาลย์ครับครั้งที่สิบแปด
แล้วไปฟาวแกอีกน้อยหนึ่งตัว
เดี๋ยวเสร็จรายการนี้ทยอยลงไปจนหมดนะครับ
ไอ้รถมับ
โอ๊ตจี้เลย
เอาละครับหมายเลขเก้ายิงได้ไหมโอ้โหเต็มข้อนะครับ
เรียบร้อยต้องอย่างนั้นเออ
โอ้โห
โอ๊ตไว้ใจได้
เฉียบขาดนะครับประตูก็ลงตัว
ถ้ารุดคนเดียวแล้วมันยิงแน่เลย
มาป้องกันลูกยิงกันรวดเร็วรุนแรงของมงคลจันเรืองไม่อยู่ครับ
ไอโอ๊ตนี่ผิดกับเมื่อผิดกับเมื่อก่อนเยอะ
สองศูนย์แล้วครับโอ้โหงานหนักเลยครับ
ใช้ได้ไอโอ๊ตเนี่ย เมื่อก่อนกลัวบอลนี่เล่นบอลใหม่ๆไอโอ๊ตนะเนาะทีม
ขึ้นนำแล้วครับโอ้โห เกมก็ยังดูดีนะครับทีม
เออ เออ
ชอบหยอดเนี่ย
อบจ
แต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังทำไม่ได้ครับ
ไว้ได้นะลูกนี้โอ้โห
มาอีกแล้ว
ครับ เฮ้ยเข้าดิ
นุ่น
น่ะ น้อยจับกว่านี้
มาอีกแล้วปั๊บเอา
ไอโอ๊ต
ยิงทันทีครับปึ๊บมา เกือบไปครับตรงนี้ โอ้ อันนั้นน้องหลงเอสีเขียว ฟุตบอลหญิงมิมิสีแดงครับสีเขียวนำอยู่
ไอโอ๊ตโอ๊ตมึงลองชิปไซส์กระบาลมันติดตะหมงได้ไหม
มงคลจันเรืองครับจะเปิดลูกนี้ขึ้นไป
อับเลยไอ้น้อยอ่ะ
เอาตกมาพอดีประตูปฏิกิริยาไวมากครับตรงนี้แต่สวนทันทีเลยครับ ให้ผ่านกองหลังมาให้วรากรศรีเทพ ออกซ้ายมาให้กับมงคล
ล็อก เออมีด้วย
เอาล้มรัวกวาดไปได้ครับจักริดพลอาชา จะให้ครับหมายเก้าเปิดครับตรงนี้วิรยุทธ์สีทอง ลูกชายนายกฉลวยสีทองครับนายก องค์การบริหารส่วนตำบลเขาคิริตส่งเสริมกีฬาดีเยี่ยมครับ โอ้โหหัวเต็มที่เลยครับ
รอครับไอ้น้อย
ล็อกหลบมาประตูมาเป็ดมุมได้ดีมากครับตรงนี้ สุดยอดนะครับผู้สาประตู
ข้ามตัวก็ได้แล้วเนี่ย
ประตูน่าจะเป็นเขมทัศน์สีเฉลียวหรือเปล่า
ติดกันเกี้ยวมาติดกันเกี้ยว ไอ้น้อยกับไอ้โอ๊ตติดกันแล้ว
ไปแล้วไหมตรงนี้โอ้โห
เฮ้ยมึงโดนเป็นเหลืองไปแล้วนะ
ยังนำอยู่ครับ
จะให้ก็ใช่ที่นะ
เข้าบอลหน้ากวนที่ตรงหน้า กลัวยัน
ฟุตบอลชายจบคู่นี้ก็พิไกรพบทุ่งรวงทอง ฟุตบอลหญิงจบน้องหลงเอมิมิ ร่มทรายพัฒนา พบศิษย์เก่าน้องหลวงครับ
ยิงดีเหมือนกันนะเนี่ยส่งมา
แต่มุมของภาพยอยครับ จักริดพลอาชา จักริดเปิดมา เอ๊บมองกลับหลังมาเข้ามือผู้สาวประตูพอดีครับ
ให้กันเออ
เอาแล้วครับ กระดกนี้มาบังไว้ได้ครับตรงนี้
เอาอีกแล้วอ่ะ มึงไม่ต้องกรรมการเขามีตา
ฝั่งนี้หมดเวลาการแข่งขัน สีเขียวน่าจะชนะใช่ไหมเดม สีเขียว อ๋อ มาแล้วครับชอบหยอด ได้ไหมลงนี้ วัฒนชัยสิริพรหมอ่ะล้มตัวเราไปได้ครับ
เดี๋ยวไว้ก็ได้
เท่าไหร่
มันน่าจะต่อนะไม่น่าโยน
แต่เปิดมาไกลเลยครับตรงนี้แสงอรุณแก้วนอก อ่าถึงก่อนครับตรงนี้ มาที่มงคลจันเรืองครับ บอลออกไปครับ แต่บอลทั้งสิบเก้าครับ
เฮ้ย
กฤษณะ
โอ้โหชนเสาแล้วเนี่ย
กฤษณะสีทองครับ วิทยุสีทองอ๋อพี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย พี่น้องกัน อ๋อหลาน <laughs> กฤษณะสีทอง
น้องหลวงชนะใช่ไหม
ฟุตบอลหญิงเมื่อสักครู่นี้สีเขียวครับน้องหลวงเอก็ชนะไปได้
ต่อไป
หนึ่งต่อศูนย์
ร่มไทร
คู่ต่อไปร่มทรายพัฒนา
ร่มไทรพัฒนาศิษย์เก่าน้องหลวง
ศิษย์เก่าน้องหลวงฟุตบอลหญิง
หนูเล่นใช่ไหม
เล่นกันง่ายๆบอกแล้วพวกมึง
มันไม่มีสูตรอะไรงั้นนะบอลมึงเนี่ย ฮะ
เล่นกันง่ายๆบอกพวกมึงอย่าไปโบยต่อกันนะบอลนะ
ดีไหม ไม่ต้องไม่ต้องเพิ่มนะ
โอ้โหเปิดตรงนี้ไป
เอาลงสนาม
ฟุตบอลหญิงที่ไหน
มาลงสนาม เนี่ยตามโปรแกรมเนี่ย
อ้าวฟุตบอลหญิงร่มทรายพัฒนา
ที่เก่า
ศิษย์เก่าน้องหลวง โอ้โหเพิ่งจะได้ยิน <laughs> อ้าวตรงนี้ สีขาวยังนำอยู่ครับ สองศูนย์ โอ้ลูกนี้เปิดมาแต่ กองหลังหมายเลขหกครับ สองคนนี้เขานั่งดูตั้งนานไม่ไปไหนเนี่ย <laughs> แต่แต่เขาไม่ได้ยินหรอก แต่ใน YouTube อารมณ์ใสพัฒนาศิษย์เก่าน้องหลวงคู่ต่อไปฟุตบอลหญิง จบคู่นี้สีส้มชอบหยอดกับทีมลำเพอเอฟซีแล้วก็
เธอเหรอ พวกเธอใช่ไหม
น่าจะเป็นที่หนึ่งในสามแล้วมั้ง
เอาเตรียมนี้ เอานึกว่าเธอ อ๋อ
แล้วแล้วผู้ตัดสินอมรกยาปานวีดหมดเวลาการแข่งขัน สีขาวครับลำเพยเอฟซีก็เอาชนะไปได้เข้ารอบ รอบรองเนาะ เข้ารอบรอง ส่วนทีมชอบหยอดก็เล่นดี จังหวะ สกัดเข้าประตูตัวเองก็เกมเปลี่ยนไปเลยครับ
สีขาวอะ
ไอ้แสบแพ้ใช่ไหม
ต้องขอขอบคุณ นายกองค์การอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาพินิจด้วยคุณฉลวยศรีทองที่ส่งเสริมลูกหลานให้เล่นกีฬากัน อย่างดีเยี่ยมครับ โอกาสหน้าคอยฟังข่าวมีที่ไหน ส่งแข่งกันต่อไป
เออ